สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืช ประโยชน์เยอะ อร่อยมาก Property Perfect
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เกาที่คันนะครับมาพบมาเจอกันเป็นประจำทุกๆสัปดาห์ครับกับรายการที่สรรหาเรื่องราวสาระต่างๆสิ่งที่เป็นประโยชน์มาบอกมากล่าวแล้วก็มาเล่าให้กันฟังในยุค New Normal แบบนี้นะครับในยุคที่เราเผชิญกับโควิด -19 กันอย่างทั่วหน้าแน่นอนอาจารย์วิถีชีวิตเปลี่ยนไปการใช้ชีวิตชีวิตประจำวันมันเปลี่ยนไปเยอะจนบางคนบอกว่าโอ้ยเปลี่ยนแทบจะไม่เหมือนเดิมเลย
ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ต่อยอดถูกเร่งรัด
เหรอทั้งต่อยอดทั้งเร่งรัดเหรออาจารย์
นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราพยายามอย่างยิ่งนะคะในการที่จะทำให้คนทั้ง โลกไม่ใช่ประเทศนะ
ทั้งโลกนี้เลย
ให้เป็นมนุษย์ดิจิทัล
เป็น
นะ
มนุษย์ดิจิทัลเหรอฮะ
ใช่คือเราต้องการให้เราทุกคนเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นพลเมืองของประเทศดิจิทัลคือเป็น native of digital nation นะ
อืม อ๋อ อ๋อ
คือโดยปกติแล้วก่อนหน้าที่จะเป็นยุคดิจิทัล
ครับ
เราก็เป็นประชาชนอินเดียพลเมืองอินเดียพลเมืองไทยพลเมืองพม่าพลเมืองญี่ปุ่น
อืม ใช่ ใช่ก็แยกไปตามเขตการปกครอง
แต่พอมายุคนี้เนี่ยเรากลายเป็นพลเมืองของประเทศดิจิทัล
ครับ อ๋อ
คือทั้งโลกเนี่ยเรามีประเทศเดียว
ฮะฮะ
คือเป็นประเทศดิจิทัลนะครับ
มันไร้พรมแดนด้วย
แต่ที่ความเป็นคนดิจิทัลเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นไป นะครับ ด้วยระดับที่ต่างกัน
อ๋อ
อาจจะมีมนุษย์บางคนที่เราเรียกว่า innovator
อืม
มนุษย์พวกนี้เนี่ยพอดิจิทัลมาปั๊บฉันก็เป็นดิจิทัลเลย
อ๋อ
เปลี่ยนก่อนใครเพื่อนเลย
รับนวัตกรรมมาก่อน่เลยครับ
ใช และเสร็จแล้วเราก็มีคนที่เป็น early adopter
ครับ
แปลว่าพอ innovator เขานำมาปั๊บ
ครับ
early adopter ตามทันที
ก็รีบตามเหมือนกัน
ซึ่งตรงนี้เนี่ยไอ้ normal curve เขาแสดงให้เห็นนะ
ยังไงฮะ
ว่า ทางด้านของคน innovator เนี่ยมีประมาณ 2% กว่า
ครับ แค่ 2% เองเหรออาครับ
แต่ early adopter เนี่ยมีประมาณ
เป็นยังไง
13% กว่า
อา
ก็แปลว่าตรงเนี้ยประมาณ 16% เข้าไปละ
ครับครับนี่คือกลุ่มแรกๆที่รับนวัตกรรม
นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีคนที่เป็น majority
ส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ตรงนี้ประมาณ 68%
ครับตรงนี้เขาทำยังไงอาจารย์
นะคะ ก็คือหลังจาก innovator เขานำมา
อา
early adopter บอกเฮ้ยฉันต้องตาม
ครับ อา
นะฮะ
ครับ
ในเมื่อมีคนที่ล้ำสมัยแล้ว
อืม
ฉันต้องทันสมัย
อา
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกลุ่มที่เป็น
ครับ
majority บอกว่าเอาละ
ครับ
ถ้าเช่นนั้นฉันจะขอตามสมัย
<chuckles> ขอตามอืม
เมื่อมีคนล้ำสมัยมีคนทันสมัยฉันจะขอตามสมัย
ครับ อืม
ซึ่งคนตามสมัยไอ้
ครับ
68% นี่แหละ
ครับ
มันยังช้าอยู่
ยังช้าอยู่เหรอ
คือมันยังไม่ได้มากันเต็มไง
ครับ อ๋อ
แล้วมันยังมีกลุ่มประเภทที่ว่า
ๆครับ
ไม่อยากยุ่งด้วยเนี่ย อีกประมาณ 16% อีพวกล้าสมัย
<laughs> อันนี้คือขอไม่ตาม อา
อีพวกล้าสมัย
ครับ
ซึ่งตรงนี้ ประเทศไทยเราเองเราก็เรียกนะคะยุคของเราที่ต้องการคนเข้ามาเนี่ยเราเรียกว่า
ครับ
Thailand Inclusive คือพยายามจะดึง
อ๋อ
include คนเข้ามา
ครับครับ
นะคะ
ครับ
แต่ความที่บางคนก็เร่งรัดบางคนก็ไม่เร่งรัด
อืม อืม
แต่พอมีโควิดขึ้นมาปั๊บ
เป็นยังไง
Inclusive ถูกเร่งรัด
อ๋อมีตัวเร่งใช่ไหมครับครับครับอาจารย์อย่างเช่นอะไร
เช่น ถ้าแจ็คอยากจะไปเที่ยวด้วยกัน
ครับ อาเราเที่ยวด้วยกัน
แจ็คไม่เข้าได้ไหมแจ็คไม่เข้าดิจิทัลได้ไหม
อืมอุ๊ยไม่ได้สิเพราะเขาต้องทำผ่านทางแอปพลิเคชันไงอาจารย์ผ่านเว็บไซต์
ฮะ แล้วคนละครึ่งล่ะ
โอ๊ยคนละครึ่งก็ต้องยิ่งผ่านมือถือเลยแหละผ่านแท็บเล็ตเลยแหละ
และอันนี้เป็นทั้งฝ่ายซื้อและฝ่ายขายใช่ไหม
เออ โอ้ผู้ซื้อก็ต้องโหลด
อ่า
คนขายก็ต้องโหลดอีกแอปหนึ่งสำหรับรับตังค์เลยครับ
อ่า อ่า แล้วเมื่อเขาไม่ให้แจ็คออกนอกบ้านไปกินข้าวแจ็คทำไง
อา โอ้เราก็ต้องสั่งผ่านทางแอปพลิเคชันให้ดิลิเวอรีมาส่ง
สุดท้าย เป็นยังไงคะ
เป็นยังไงอาจารย์
จำนวนคนที่เข้ามาสู่โลกดิจิทัล
<chuckles>
เร่งรัดไหม
โอ้ถูกเร่งรัดเข้ามา
เร็วขึ้นไหม
เร็วขึ้น
จำนวนคนเยอะขึ้นไหม
เยอะมากขึ้น
ไอ้คนที่ชาตินี้ไม่คิดจะยุ่งจะเกี่ยวเนี่ยยุ่งไหม
ต้องหาโทรศัพท์ต้องหาแอปมาลงแล้วอ๋ออย่างงี้นี่เอง
เห็นไหม เพราะฉะนั้นนี่คืออันแรกเลย
อ๋อ
คือเราเนี่ยต้องการ
ครับ
digitalize นะเราต้องการเปลี่ยนคนให้เป็นดิจิทัลอยู่แล้ว
ครับอาจารย์ ครับ ครับ
แต่มันก็เป็นไปตามที่พี่ว่ามันก็มี innovator มันก็มี
อืม
early adopter มันก็มี majority adopter เนี่ยนะคะ
ครับ อ๋อ
แล้วมันก็มีกลุ่มที่เล็กเกิดคือกลุ่มล้าสมัย
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ ทุกคนถาโถมเข้าไปหมด
อืม
ไม่งั้นจะไม่ได้ 40% ของเราเที่ยวด้วยกัน ไม่งั้นจะไม่ได้คนละครึ่ง
<laughs> เออใช่
แล้วถ้าเกิดแม่ค้าแม่ขายไม่ไปเอาไอ้ป้ายคนละครึ่งไปตั้งก็จะขายไม่ได้
อืม อืม ขายไม่ได้คนจะหาแต่ร้านคนละครึ่ง
นั่นไงเพราะฉะนั้นเราก็กลายเป็นมนุษย์ดิจิทัลเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเลยที่ว่าโควิดมาเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย
อ๋อ ครับอาจารย์ อืม
คือมาเร่งรัด digitalization
อื
มาเร่งรัดการปรับเปลี่ยน
ม ครับ
ชีวิต
ครับ
จากชีวิตอนาล็อก
อืม
ให้เป็นชีวิตดิจิทัลมากขึ้นเร็วขึ้น
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ข้อแรกเลยค่ะ
คือคงจะเห็นชัดเจนนะเพราะว่าตัวอย่างจากร้านข้าวแกงข้างบ้านเลยนะอาจารย์เพราะว่ารับประทานอยู่เป็นประจำในช่วงเช้าๆเราก็ไม่น่าเชื่อเลยนะเพราะว่าที่ร้านเนี่ยก็เป็นคุณป้านะที่มาขายของขายข้าวแกงตักข้าวแกงให้เรากินอยู่ทุกวันเนี่ย
อืม อืม
แรกๆเองเนี่ยเราก็โหลดมาแล้วแอปพลิเคชันแล้วก็สมัครใช้บริการคนละครึ่งไปแล้วแต่ว่าที่ร้านเนี่ยก็ยังไม่ได้โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ยังไม่ได้สมัครทันที แต่ว่าต่อมาเมื่อมีกระแสคนมาถามถึงมากๆถามมากๆเข้า คุณป้าเขาเลยจำเป็นจะต้องโหลดแอปพลิเคชัน
คือทีแรกคนไม่เข้าใจไงคะ
ครับ อ๋อ
สำหรับคนซื้อเนี่ยมีโควต้า
ครับ
แต่คนขายไม่มีโควต้า
เนาะ
คือคนซื้อเขามีจำนวนว่าเขาจะแจกให้เท่าไหร่
ครับ ใช่ ใช่
แต่คนขายเขาไม่ได้มีโควต้าถ้าใครอยากจะร่วมเข้าไปได้เลย
อืม ครับ
ใกล้ๆบ้านพี่เนี่ยมีตลาดชื่อ Market Today นะคะ
ครับ
เขาจะเป็นตลาดเย็น
อ๋อ
คือต้องไปหลัง4 โมงเย็นจนถึงทุ่มเนี่ยนะครับ
ช่วงเย็นๆนะอาครับ
ตอนหลังที่พี่ไปเนี่ยเกือบ 100% ของร้าน
เป็นยังไง
ตั้งป้ายคนละครึ่งหมดเลยนะครับเพียงแต่พี่เนี่ยไม่ได้โหลดมาแต่ว่าเราก็เห็นเลยว่าเฮ้ย
อ้อเห็นไหมล่ะเห็นไหมครับ อา อ๋อ
พ่อค้าแม่ขายต่างๆทั้งหลายที่อยากจะได้โอกาสในการซื้อขายในตอนนี้เขาจำเป็นจะต้องเข้าสู่โลกดิจิทัล
อืม ครับ อ๋อครับ
นะครับ
อา
ทีนี้มันยิ่งไปกว่านั้นอีกแจ็ค สมาร์ทโฟนสมัยก่อนเนี่ย เราพูดกันที่หลักหมื่น
อ้อใช่ครับก็แพงเหมือนกันนะ
แต่ปัจจุบันนี้ดูที่เขาขายในโทรทัศน์เห็นไหมคะ
อืม อืม โอ้จริงด้วยอาถูกนะ
2,500 เพราะฉะนั้น 2,500 เราสามารถใช้สมาร์ทโฟนได้
ถูก ครับ ใช้ได้
เราจะเป็นคนขายเราก็ใส่แอปไว้ได้
ครับ ลงแอปพลิเคชัน
เราจะเป็นคนซื้อเราก็มีแอปไว้ได้
อ๋อจริงด้วย
นะคะนี่คือความเป็นดิจิทัลของเรานะคะ
ครับครับ อืมเข้าถึงได้ง่ายขึ้นแล้วก็สมาร์ทโฟนก็เอื้อมถึงมากขึ้นเพราะด้วยความที่เป็นเทคโนโลยีสมัยก่อนเนี่ยถ้ามาปุ๊บเนี่ยอาจจะแพงหน่อยแต่ว่าตอนนี้เริ่มใช้มาหลายปี
2,000 กว่านะคะ
ถูกมากนะฮะถูกมากครับ
ทีนี้ พี่ขอสารภาพความเชยของพี่สักนิดหนึ่งนะ
อ้าวทำไมอาจารย์ทำไมล่ะครับครับ
พี่ก็มีนะ
มีอะไร
พี่ก็มีแอป K Plus นะ
อาครับครับ
พี่ก็มีแอป
อืม
กรุงไทย Next
อากรุงไทย Next
ซึ่งสามารถโอนเงินได้
ครับ
วันหนึ่งพี่ไปซื้อโต๊ะ
ครับ
ที่ JJ Market นะครับ
อา
ก็ทีแรกตั้งใจไปซื้อตัวเดียว
ครับ
แต่พอดีเห็นมันดีพี่ก็เลยซื้อมากกว่า1ตัว
อืม
นะ พอซื้อมากกว่า1ตัวเงินพี่ก็ไม่พอจ่ายเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าพี่เชยยังไง
อา โอ้โฮนะอย่างนี้เนี่ยนะไม่ได้แล้วนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ใช้สมาร์ตโฟนกันเยอะใหญ่เลยตอนนี้มีปฏิกิริยาเร่งเร้าใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์เจอประสบปัญหาอย่างไรอาจารย์เจออย่างไรเดี๋ยวกลับมานะครับสักครู่เดียวครับ
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลย บางทีก็1 เดือนบางทีก็2 เดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบ1 ปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาทินาทานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
Richest Strawberry ลดน้ำตาลหวานน้อยลง กินท่าไหนก็อร่อย หันมากิน Richest อร่อย ได้คุณค่าวิตามิน ลองซะ ดีดี อร่อยอร่อย กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Richest Rich ที่คุณค่า Rich ที่ความอร่อย
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืช ประโยชน์เยอะ อร่อยมาก Property Perfect
กลับมาเกาที่คันกันต่อนะครับ อาจารย์ไปที่ JJ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เพื่อไปซื้อเฟอร์นิเจอร์
คือตั้งใจไปซื้อโต๊ะตัวเดียว
อา
สุดท้ายซื้อ3โต๊ะนะคะพอไปคิดบางทีตอนเราไปตักบาตรเราไปยืนรอเราก็หิ้วอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเอาสักตัวหนึ่งสำหรับที่ไปวางสำหรับตักบาตรได้ไหม้
อ้าว <chuckles> อืม อ๋อ อ๋อ โอ
คือตั้งใจจะไปซื้อโต๊ะสำหรับที่จะทำงาน
ครับ ครับ
นะคะ เสร็จแล้วก็ บางวันเราก็ไม่กินข้าวในห้อง ไม่ได้กินข้าวในห้องกินข้าวแต่กินข้าวในห้องนอนเอาอีกตัวหนึ่งในห้องนอนเอาเป็น2 ตัว
อืม อืม <chuckles> เอามาตั้ง ครับ
เสร็จแล้วก็มานั่งนึกขึ้นมาแล้วตอนตักบาตรล่ะ
อืม
เราก็ชอบไปยืนหิ้วรอพระมา
ใช่ไหม อ๋อครับ
เราหาอีกตัวเดียวกันเลยซื้อ3ตัว
เลยได้ 3
พอ 3ตัวเงินในกระเป๋าที่เป็นเงินสดก็ไม่พอ
อ๋อครับ
ก็ถามเด็ก
อืม
นะก็ถือว่าเป็นการขยับได้ขั้นหนึ่งนะ
ครับ <chuckles>
รับบัตรเครดิตไหม
อ๋ออับเพราะว่าไม่มีเงินสด
อันนี้เราก็เริ่ม cashless ละ cashless ละนะครับ
อาๆๆๆไม่ต้องหยิบตังค์ก็เอารับบัตรไหม
เด็กก็บอกรับครับแต่ว่าคิดเปอร์เซ็นต์นะครับ
อา อ๋อมีหักเปอร์เซ็นต์อืม
พอก็จะหักเปอร์เซ็นต์เราก็ไม่อยากหักเราก็เลยถามเด็กว่า
ครับ เนาะ ครับ
ใกล้ๆแถวนี้มีตู้ ATM ไหม
<laughs> อายังเหมือนสมัยก่อนแล้วต้องถามแบบนี้แหละ
เด็กคนนั้นก็บอกว่าเอาอยู่ตรงนั้นครับ
เออ อืม
ขณะที่เด็กคนนั้นกำลังแนะนำเด็กคนหนึ่งเดินเข้ามา
อืม นะครับ
แล้วพี่มีแอปหรือเปล่าล่ะครับจ่ายแอปได้นะครับ
นะอ๋อเห็นไหม
เราก็นั่งนึก
เออ
ก็มีนี่มันทำไมก็ไม่นึกถึง
คือเดี๋ยวเนี้ยจ่ายง่ายใช้แอป
ใช่คือทำไมเราเชยขนาดนั้นไง
อืมหรือว่าใช้ QR code เนี่ยอาจารย์
คือถ้าเราไม่มีเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม ครับ
แต่เรามีไว้ทำไมรู้ไหม
คือมีแล้ว ครับ
แล้วมีไว้สั่งของที่บ้าน
อ๋อเหรอ
<laughs> คือความชินว่าเวลาเราสั่งผลไม้ที่บ้านเราสั่งอาหารที่บ้านเราใช้แอป
อา อืม จะต้องใช้แอป
แต่เวลาไปซื้อที่ร้านเนี่ยพี่ยังไม่เคยใช้ที่หน้าร้าน
แล้วยังชินแบบเดิมอยู
ยังชินแบบเดิมหนึ่งเพราะเงินสด
่ อืม อืม2 ก็บัตรเครดิต
สองถ้าไม่มีเงินสดจะใช้บัตรเครดิต
3ถ้าไม่รับบัตรเครดิต
พอบัตรเครดิตเขาจะคิดเปอร์เซ็นต์
ก็ต้องไปกด ATM
ก็จะไปกด ATM เด็กมันเลยบอกแล้วพี่มีแอปหรือเปล่าครับเอามีสิ
<laughs> เออจริงด้วยอ๋อ
มีสิพี่จ่ายแอปสิครับจ่ายแอปได้นะครับแล้วก็ไม่เสียอะไรเลย
เออ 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 ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วยโอ้โฮมาแนะนำเนาะเห็นไหมล่ะเอายุคสมัยมันเปลี่ยนไปจริงๆ
ตายแล้ว ทันสมัยกว่าเราอีก คราวนี้พี่ก็เลยโอเค
ครับ
รู้ละตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อของเนี่ยบางทีนะก็ไม่อยากจับเงินสด
อา ใช่
พี่ก็ขอเบอร์บัญชีแล้วก็จ่ายอย่างนี้
อา หรือไม่ก็เดี๋ยวนี้นะแจ็คไปซื้อของเนี่ยอาจารย์ก็ขอ QR code เขา
หรือ QR code ก็ได้
สแกนจ่ายสแกนโอนได้หมดเลยอืม
อย่างนี้ นี่ไง ความเป็นดิจิทัลมันเกิดขึ้น
ครับ
อย่างกว้างขวางและรวดเร็ว
อ๋อครับ
นะคะ ใน ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี
ครับ
ใน 5 ปีแรกเนี่ย เขาตั้งเป้าเป็น Thailand Inclusive
อืม
หมายความว่าเป็นประเทศไทยที่จะดึงคนเข้าสู่โลกดิจิทัลให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อืม อืม
ซึ่งจากการที่เรามีเรื่องของ เราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่ง
ครับ ครับ
รวมทั้งเงินเยียวยา
อ๋อครับ
นะครับ เราดึงคนเข้าสู่ระบบดิจิทัลที่ทำให้เกิดเป็น
อืม
cashless society เนี่ยได้เยอะมาก
อืม โอ้น่าจะจริงนะอาจารย์ครับ
นะครับ คือทีแรกเนี่ยมันก็กลายเป็นคนที่ได้รับ
ครับ
นะครับแต่พอมาถึงคนละครึ่งเนี่ย
อืม
มันกลายเป็นพ่อค้าแม่ขายด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นจำนวนคนที่เข้าสู่ระบบเนี่ยมันจึงเยอะมาก
เยอะ เยอะ
เพราะว่าถึงแม้เราจะมีโควต้าสำหรับคนที่จะเป็นผู้ซื้อแต่เราไม่ได้มีโควต้าสำหรับผู้ขาย
ครับ ผู้ขายนี่ไม่จำกัด
แล้วผู้ขายก็มากันเป็นเถือกเป็นแถวไอ้ป้ายหัวใจครึ่งเสี้ยวเจอกันเนี่ยนะครับ
ลงทะเบียนได้เลย เออ อยากได้มาติดร้านที่สุด
เต็ม ไปหมดเลยค่ะ
จริงครับอาจารย์ไปตลาดลองดูสิแทบทุกร้าน <laughs> ใช่ครับครับ
ใช่ ก็เนี่ยพี่ไปตลาดเนี่ยแทบทุกร้านเลย เพียงแต่ว่าพี่เนี่ยไม่ได้ใช้นะเพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้พี่ก็อยากจะ
อืม อืม อืม
ขอร้องและเชิญชวนนะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าไอ้เรื่องของคนละครึ่งเนี่ยมันเป็นประโยชน์ก็ตามนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราอยู่ในฐานะที่เราจ่ายเต็มได้
อืม อืม
เก็บโควต้าคนละครึ่งไว้ให้คนอื่นที่เขาจำเป็นไหม
<laughs> เนาะเพราะว่ามีจำกัดสำหรับผู้ที่จะเข้าไปใช้คนละครึ่งนะครับ
ใช่ คือบางทีคนบางคนเนี่ยมาพูดกับพี่บอกว่าเนี่ยเขาพยายามเข้าคนละครึ่งเข้าไม่ได้
ครับ อืม
พี่ก็บอกเนี่ย พระเจ้าเนี่ยเขาต้องการให้เธอทำบุญทำกุศลเขาถึงไม่ให้เธอเข้าได้
อืม <chuckles> เออ <chuckles> เออเนาะคิดในแง่ดีก็ได้เออ
เพราะฐานะอย่างเธอเนี่ยเข้าไม่ได้เนี่ยถือว่าพระเจ้ากำหนดแล้ว
<laughs> กฎเกณฑ์มาแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้
คือเธอจะไปเอาทำไม
คือหลายคนเข้าไม่ได้แล้วบ่นเสียดายว่าไม่ทันลงไม่ทัน
ก็รายได้อะรายได้เหมือนอย่างรอบหลังที่เขามีการกำหนดอะที่เขาจะช่วยเหลือ
อ๋อ ครับ อืม
คนที่อยู่ในมาตรา33 นะ
ครับ อ๋อใช่ครับครับ
ที่เขาบอกถ้ามีเงินเก็บ500,000เนี่ยเขาไม่ให้นะ
อ๋อเนาะเขาก็ต้องมีการตรวจสอบดูว่าเงินมีเงินฝาก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีเงินฝากเกิน 500,000แล้วไม่ได้อย่าบ่นนะ
อืม เออนั่นสิเนาะ
อย่าบ่น
มันก็ไม่น่าเสียดายอืม
เอาให้คนที่เขามีเงินติดลบ
<chuckles> เออ
หรือที่เขามีเงินเก็บอยู่เป็นหลักหมื่นหลักพันให้เขาไปก่อนได้ไหมมีเงิน500,000ยังจะไปเอาอีกเหรอ
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นคนหลายคนที่มาบ่นให้พี่ฟังว่าเข้าคนละครึ่งไม่ได้เนี่ยพี่บอกพระเจ้าเขากำหนดแล้ว
ครับ อืม <laughs>
เขาไม่อยากให้เธอทำบาป
เออ เออก็ถือว่าช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ให้โอกาส
ก็เธอได้ทำกุศลไง
กับท่านอื่นด้วยเนาะเออ
เธอได้ทำกุศลที่เธอทำให้โควต้านี้ว่างและให้คนอื่นเขาได้เธอจะไปเอาทำไม
เออจริงด้วย <chuckles> จริงด้วย เออจริงด้วย
คือบางคนนั้นเล่าให้ฟัง
ครับ
ฉันอุตส่าห์ตื่น 6 โมงหนูตื่น6 โมงหนูเริ่มกดไอ้คนกดมันเป็นใครมันถึงได้กดเร็วหนูว่าหนูตื่นเช้าแล้วนะหนูไม่ได้
อืมเนาะ อืม กดไม่ทันเขา
บอกพระเจ้าเนี่ยเขาให้เธอทำบุญ
อืมเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียดายนะครับถ้ากดไม่ทันคนอื่นนี่แสดงว่าเอาล่ะให้โอกาสกับคนอื่นๆบ้าง
คือพี่ไปเห็นเนี่ยนะคะเต็มไปหมดเนี่ย
อาจารย์ อา
แต่การที่พี่ไม่ได้กดไม่ได้ใช้พี่ไม่ได้รู้สึกเสียดายนะ
อืม
จริงๆคือเรารู้ว่าสมมติเราซื้อของเนี่ยนะวันนั้นเนี่ยเราซื้อของเราซื้ออาหารซื้อนู่นซื้อนี่เนี่ยนะคะหมดไป1,000
ครับๆเพราะเราก็สามารถจ่ายเต็มได้เนาะครับ
กว่าบาท
โอ้
ถ้าเราใช้คนละครึ่งอาจจะจ่ายแค่700
อืม อืมเพราะว่าเขาให้เต็มที่วันหนึ่งก็150บาทอืม
แต่พี่เองจะจ่ายเท่าไหร่ก็ตามพี่ไม่รู้สึกเสียดาย
อืม อืมเนาะ
เพราะเราคิดว่าเราไม่น่าจะได้
อาเพราะเราก็มีกำลังจ่ายในส่วนของจำเป็นอยู่แล้วครับ
เรามีกำลังจ่าย และในเมื่อมันมีโควต้าจำกัดสำหรับคนซื้อ
อา อืม
ให้คนที่เขามีความจำเป็นมากกว่าเราดีไหม
เนาะ เนาะให้เขามีความจำเป็นแล้วเขาได้ลงแล้วเวลาเขาไปซื้อกับข้าวเนาะอาจารย์เวลาเขาไปซื้อของใช้ของอะไรให้เขาได้ลดครึ่งราคา
อย่างมีอยู่เจ้าหนึ่งเนี่ยเขาขายลูกชิ้นปิ้ง
ครับ ครับ
ไม้ละ20 บาท
ครับ
ก็มีคุณป้าคนหนึ่งเข้ามา
อืม
นี่ไม้เท่าไหร่เนี่ย10 บาทหรือเปล่าจ้าเธอถามเลยนะ
อ๋อ
พ่อค้าตอบดีมาก
อืม
ถ้ามีคนละครึ่งก็10 บาทครับแต่ถ้าไม่มีก็20
อืม โอ้โฮ เออเนาะ
เอาก็จริงแล้วนะก็มันเขาไม้ละ 20 บาทอะแต่ถ้าเกิดป้ามีคนละครึ่งป้าก็จ่ายได้แค่ 10 บาทเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ๆก็ 10 บาทจริงๆอืม อืมก็จ่ายแค่ 10 บาทเท่านั้นเองนะครับเออแล้วหลายอย่างนี่เราไม่น่าเชื่อนะอาจารย์ว่าเอาล่ะตอนนี้เนี่ยหลายๆคนที่ไม่คิดว่าเขาจะก้าวมาสู่โลกดิจิทัลได้เนี่ยนะครับก้าวเข้ามาสู่โลกดิจิทัลอย่างรวดเร็ว
เอางี้แล้วกัน คนหนึ่งที่สนิทกับพี่มากเนี่ย
อืม ทำไมครับ
นะครับ ไม่เคยเชื่อฟินเทค
เออ เหรอ
เขาไม่เคยใช้แอป
เทคโนโลยีทางการเงินไม่เคยจะอยากจะใช้เลย
ทุกอย่างเนี่ยเขาไปทำที่แบงก์หมดอ่ะ
อ้าวเหรอไปทำธุรกรรมต้องไปแบงก์เท่านั้น
อย่างที่เนี้ย
อืม
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวจะรีบไปอย่าเพิ่งคุยเดี๋ยวกลับมาคุยทำไมอ่ะวันสุดท้ายแล้วในการจ่ายบัตรเครดิต
อ๋อ ต้องรีบไปที่แบงก์
เขาต้องรีบไปที่แบงก์
จะจ่ายโอนบัญชีเข้าแอปอะไรในแอปนี้ไม่ได้
เขาไม่มีแอปอะไรเลย
อ๋อเหรอ
นะคะ
อืม
แต่ปรากฏว่าพอตอนหลังเนี่ย
ครับ
เขาเห็นคนอื่นสะดวกอะไรต่างๆนานา
อืม
เขาก็รู้สึกอ่ะจำเป็นแล้วมั้ง
อืมนะฮะ
สุดท้ายเขาก็มีแอป
อา อ๋อ
ขณะพี่มีแอปอยู่เพียงแค่2ธนาคารเขามีมากกว่า2 อีก
จริงเหรอเอาตอนนี้มีมากกว่าเรา
และตอนนี้นะเขาจ่ายบัตรเครดิตเขา
อา
สั่งซื้อของเขาใช้แอปหมดแล้วเขาถูก
อ๋อ
include เข้ามาแล้ว
อ๋อ สบายเลยนะครับเห็นไหมครับว่าการปรับตัวในโลกยุคนี้เนี่ยคนไทยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วทุกช่วงอายุทุกช่วงวัยซะด้วยนะครับหลายๆคนสวเนี่ยผมไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะโหลดแอปแล้วก็ใช้เป็นแต่ตอนนี้คล่องมากกว่าผมซะอีก
เดี๋ยวสวนี่คือสูงวัยเดี๋ยวทุกคนก็จะเรียกว่าเราวุฒิสมาชิก
อ๋อสวคือสูงวัยครับเอาล่ะพักตรงนี้สักครู่ช่วงหน้ากลับมาสรุปปิดท้ายกันครับ
เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลย บางทีก็1 เดือนบางทีก็2 เดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบ1 ปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาชินาชานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
Richest Strawberry ลดลดลดน้ำตาลหวานน้อยลง กินท่าไหนก็อร่อย หันมากิน Richest อร่อย ได้คุณค่าวิตามิน ลองซะ ดีดี อร่อยอร่อย กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Richest Rich ที่คุณค่า Rich ที่ความอร่อย
เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืช ประโยชน์เยอะ อร่อยมาก Property Perfect
กลับมาสรุปปิดท้ายกับเกาที่คันนะครับครับอาจารย์
เมื่อกี้เนี่ยแจ็คพูดสวไม่แปลว่าสูงวัย
อา อา
เดี๋ยวก็จะนึกว่านี่เราพูดการเมืองนะไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่การเมืองสวก็คือสูงวัย
สวคือสูงวัยถ้าเราพูดถึงวุฒิสมาชิกมันจะกลายเป็นพูดการเมืองเราไม่ได้พูดการเมือง
อา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
เราพูดถึงคนอายุเยอะ
ถ้าคนอายุเยอะเนี่ยนะครับคือตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องคือคุณป้ายังมาถามเลยนะคุณป้าร้านข้าวแกงเนี่ยว่าเขาโหลดยังไงเขาสมัครยังไง
นี่ไงเพราะฉะนั้นแปลว่าผู้สูงวัยในเวลานี้
อา เป็นยังไงครับ
ก็กลายเป็นมนุษย์ดิจิทัล
อา
แจ็ครู้ไหมว่าเมื่อประมาณสัก5
ทำไม
ปีที่แล้ว
ครับ
พี่ถูกเชิญไปบรรยายเรื่อง Digital Isolation
อา
นะคะก็หมายถึงคุณยายทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ถูกแยกตัวให้เหงาหงอย
อืม อ๋อเหรอ
เพราะการที่ลูกหลานเป็นมนุษย์ดิจิทัลแต่คุณยายไม่เป็นแจ็คคงเคยเห็นภาพนะคะ
อา อ๋อ ครับ
คนนี้เล่น Facebook คนนี้เล่นเกมคนนี้อ่านไลน์
อืม ครับ อา อา
นะคะนั่งกันที่พื้น
อา
คุณยายนั่งอยู่ที่โซฟาดูทีวีคนเดียวหัวเราะคนเดียวไม่มีใครสนใจคุณยาย
ไม่มีใครคุยกับคุณยายเลย
พี่ต้องไปบรรยายเรื่องนี้ค่ะ
อ๋อเหรอครับ 5 ปีก่อน
พี่ต้องไปบรรยายเรื่องนี้ว่าถ้าหากว่าตัวเราเนี่ยไม่สนใจในการที่จะเข้าไปสู่โลกดิจิทัลเนี่ยเราจะเหงาอย่างนี้แหละเพราะทุกคนเข้าไป
อืม อืม เราจะโดนแยกออกมาอืม
แต่ถ้าคนอื่นเขาเป็นและเราก็เป็น
ครับ
เราไม่เหงา
อืมใช่ไหม
นะครับ มันดิจิทัลมันเป็นเครื่องมือ anti isolation
อืม
anti loneliness
อืม
มันเป็นเครื่องมือต่อต้านการถูกแยกตัวและมันเป็นเครื่องมือในการต่อต้านความเหงาค่ะ
อื้อฮือ โอ้นี่ช่วยได้ขนาดนั้นจริงๆนะครับเราจะไม่ถูกแบ่งแยกแปลกแยกอีกต่อไปถ้าเราก้าวเข้าสู่โลกดิจิทัลไปให้ทันโลกนิดหนึ่งแต่ผมเห็นว่าหลายคนตอนนี้ผู้สูงวัยนะฮะหลายคนตอนนี้ก้าวทันจริงๆหลายคนใช้แอปคล่องใช้แอปเก่งมากขึ้นกว่าเด็กๆสมัยนี้ซะอีกนี่ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับในยุคของโควิด -19 ฝากกันไว้กับเกาที่คันสัปดาห์นี้นะครับวันนี้หมดแล้วหมดเวลาแล้วผมกับอาจารย์ลาไปก่อนสวัสดีครับ